โลกการเงินในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้เดินไปข้างหน้าอย่างสงบสุข มันคือการเดินบนเส้นลวด ที่โยกไปโยกมาเหนือหุบหน้าผา FED หรือธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา ถูกเปรียบเสมือนเชือกเส้นหลักที่ค้ำยันเศรษฐกิจโลกเอาไว้ แต่เมื่อไม่นานมานี้เชือกเส้นนั้นถูกกระตุกอย่างแรง เพราะ FED เลือกเส้นทางที่หลายคนคาดไม่ถึง นั่นคือการลดดอกเบี้ยเชิงรุกหรือ aggressive rate cut ผู้ว่าการ FED เจอโรมพาวเวล ออกมายืนยันด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงว่านี่ไม่ใช่การตัดสินใจเฉพาะกิจ แต่มันคือเส้นทางที่จะดำเนินไปตลอดทั้งปี ขณะที่เงินเฟ้อยังสูงเกินกว่าที่ FED ตั้งเป้าไว้ และตลาดแรงงานเริ่มส่งสัญญาณอ่อนแรง FED กลับกดปุ่มคันเร่งของนโยบายการเงินลงไปอีก นี่คือเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนตลาดหุ้น ดอลลาร์ และแม้กระทั่งราคาทองคำ เพราะมันไม่ใช่แค่การตัดสินใจเชิงเทคนิค แต่คือคำถามใหญ่ที่โลกกำลังเผชิญว่าเรากำลังเข้าสู่ Melt-Up หรือการพุ่งทะยานของตลาดการเงิน ก่อนจะร่วงลงอย่างรุนแรงหรือไม่ ก่อนที่เราจะไปไกล เราต้องย้อนกลับไปถามตัวเองว่า ดอกเบี้ยแท้จริงคืออะไร ดอกเบี้ยในมุมหนึ่งมันคือราคาของเงิน ถ้าเปรียบเศรษฐกิจโลกเหมือนเครื่องยนต์ ดอกเบี้ยก็คือน้ำมันที่ FED ใช้ควบคุมรอบเครื่อง ถ้าดอกเบี้ยสูง การกู้ยืมก็แพงขึ้นผู้คน และธุรกิจชะลอการกู้ ทำให้เงินหมุนในระบบน้อยลง ความร้อนแรงของเศรษฐกิจลดลง แต่ถ้าดอกเบี้ยต่ำ การกู้ยืมถูกลง เงินไหลเวียนเร็วขึ้น เศรษฐกิจเหมือนได้เชื้อเพลิงเพิ่ม การลดดอกเบี้ย จึงมักถูกมองว่าเป็นยาวิเศษที่ช่วยประคองเศรษฐกิจไม่ให้ล้ม แต่ทุกยามีผลข้างเคียง ยิ่งใช้ทีผลข้างเคียงก็ยิ่งรุนแรง และสิ่งที่ FED กำลังทำในตอนนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการลดเล็กน้อย แต่คือการเปิดประตูไปสู่ยุคใหม่ของการเงิน ที่หลายคนเชื่อว่าจะไม่สามารถย้อนกลับมาได้ง่ายๆ FED กับการลดดอกเบี้ยเชิงรุก การประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งล่าสุด FED ประกาศลดดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญกว่านั้นคือ สัญญาณว่าจะมีการลดต่อเนื่องในเดือนตุลาคมและธันวาคม ทำให้ตลาดรับรู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่การปรับชั่วคราว แต่เป็นเส้นทางระยะยาว ลองคิดดูในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา FED ยังคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะโตเพียง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อถึงเดือนกันยายน ตัวเลขถูกปรับขึ้นเป็น หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงเศรษฐกิจไม่ได้เลวร้ายอย่างที่กังวล แต่ FED ยังคงเลือกที่จะลดดอกเบี้ยเพราะอะไร คำตอบคือตลาดแรงงาน FED ประเมินว่าอัตราการว่างงานจะปิดสิ้นปีที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแม้ตอนนี้ยังอยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่สัญญาณการอ่อนแรงชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคนหางานยากขึ้น ชั่วโมงทำงานเฉลี่ยลดลง และบางกลุ่ม เช่นคนหนุ่มสาว หรือแรงงานผิวสี มีอัตราว่างงานสูงเกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจอโรมพาวเวล ตอบคำถามนักข่าวตรงไปตรงมา เราไม่ได้โฟกัสแค่เงินเฟ้ออีกต่อไป แต่ต้องหันมาโฟกัสแรงงานด้วย เพราะ FED มีพันธกิจคู่หรือ Dual Mandate คำพูดนี้เหมือนการเปลี่ยนทิศเข็มทิศของเรือเศรษฐกิจโลก เพราะตลอดทศวรรษที่ผ่านมา FED ใช้เงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นดาวเหนือ กำหนดทางเดิน แต่ตอนนี้ดาวดวงนั้นเริ่มถูกบดบังด้วยแรงกดดันจากตลาดแรงงาน เงินเฟ้อที่ยืดเยื้อกับเป้าหมายที่เลื่อนไปไกล FED ยืนยันว่าพวกเขายังคงมุ่งมั่นจะกดเงินเฟ้อกลับไปที่ สองเปอร์เซ็นต์แต่ความจริงคือในเอกสาร เอส อี พี หรือ Summary of Economic Projection ระบุชัดว่าเงินเฟ้อจะกลับไปแตะเป้านี้ได้เร็วที่สุดก็ปี สองพันยี่สิบแปด ลองคิดดูนั่นหมายถึงอีก สาม ปีเต็มๆ ที่ผู้บริโภคจะต้องอยู่กับราคาสินค้าที่สูงกว่าปกติ น้ำมันที่แพงขึ้น ค่าเช่าบ้านที่ไม่ลดลง และต้นทุนชีวิตที่กัดกินกำลังซื้อในทุกวัน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ทุกครั้งที่ FED ออกมาประกาศว่าภายใน สอง ปี จะกลับไปที่เงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์แต่ทุกครั้งก็ล้มเหลว และเลื่อนเป้าออกไปเรื่อยๆ มันจึงกลายเป็นคำถามใหญ่ เรื่องความน่าเชื่อถือของ FED เอง เพราะถ้าธนาคารกลางที่ทรงพลังที่สุดในโลก ยังไม่สามารถกดเงินเฟ้อกลับสู่เป้าหมายได้ แล้วเราควรจะเชื่ออะไร Melt-up ฟองสบู่ที่ใครๆก็กลัว แต่ไม่มีใครหยุด สิ่งที่หลายคนกลัวคือคำว่า Melt-up มันคือช่วงเวลาที่ตลาดหุ้นพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง ไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจดีขึ้นจริง ๆ แต่เพราะเงินถูกอัดฉีดเข้าไป จนผู้คนไม่รู้จะเอาไปทำอะไร นอกจากซื้อหุ้น ลองมองตลาดในตอนนี้ หุ้นสหรัฐอยู่ใกล้ระดับสูงสุดตลอดกาล ดัชนีอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ ขึ้นต่อเนื่อง ขณะที่ FED กำลังลดดอกเบี้ยเพิ่มอีก นั่นหมายถึงเงินราคาถูก จะยิ่งหลั่งไหลเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยง นักข่าวถามพาเวลตรงๆว่า คุณไม่กลัวหรือว่าการลดดอกเบี้ยตอนที่ตลาดหุ้นสูงขนาดนี้ จะยิ่งทำให้เกิดฟองสบู่ คำตอบของเขาคือ เรามุ่งเน้นที่เสถียรภาพทางการเงิน เรามองว่าครัวเรือนและธนาคารยังอยู่ในสภาพที่ดี คำตอบนี้ฟังดูมั่นใจ แต่ก็เหมือนการบอกว่า เราจะปล่อยให้ตลาดไปต่อ เพราะในสายตาของรัฐบาลและ FED การปล่อยให้ตลาดพังกลางคัน อาจเลวร้ายกว่าการเสี่ยงต่อฟองสบู่ ถ้าเรากลับมาที่ชีวิตจริง การลดดอกเบี้ย อาจหมายถึงสินเชื่อบ้านถูกลง ดอกเบี้ยบัตรเครดิตลดลง แต่ก็อย่าลืมว่าเงินเฟ้อที่ยังสูง หมายถึงตะกร้าสินค้าในห้างยังแพงเหมือนเดิม ค่าไฟ ค่าน้ำมันยังไม่ลด และสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่กระทบเราทุกวัน พูดง่ายๆ FED กำลังซื้อเวลาให้เศรษฐกิจ แต่เวลาที่ซื้อมาไม่ได้ทำให้ค่าครองชีพเราถูกลงในทันที FED เลือกเดินเส้นทางการลดดอกเบี้ยเชิงรุก แม้เงินเฟ้อยังสูง และตลาดหุ้นใกล้จุดเดือด คำถามคือเรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ Melt-up ครั้งใหญ่ ที่ทุกคนอาจเฮฮาไปกับราคาหุ้นที่พุ่งขึ้น ก่อนที่ฟองสบู่จะแตก อย่างไม่ทันตั้งตัวหรือเปล่า คำถามนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของนักลงทุนวอลล์สตรีทหรือกองทุน hedge fund ยักษ์ใหญ่ แต่มันเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของผู้คนทุกคน ตั้งแต่พนักงานเงินเดือนในกรุงเทพ ไปจนถึงเจ้าของร้านเล็กๆ ในรัฐโอไฮโอ แล้วใครคือผู้ชนะ ใครคือผู้แพ้ ลองมองดูผู้ชนะก่อนแน่นอนที่สุดคือ นักลงทุนในตลาดหุ้น เมื่อ FED กดดอกเบี้ยลง เงินราคาถูกไหลทะลักเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยง หุ้นเทคโนโลยี หุ้นอสังหา ไปจนถึง cryptocurrency ทุกคนที่ถือสินทรัพย์เหล่านี้อยู่แล้ว คือผู้ได้ประโยชน์โดยตรง อีกกลุ่มหนึ่งคือ รัฐบาลสหรัฐที่กำลังเผชิญกับหนี้สาธารณะกว่า สามสิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดสองสอง พันล้านล้านบาท ดอกเบี้ยต่ำหมายถึงต้นทุนในการกู้ยืม เพื่อใช้หนี้นั้นถูกลง และนั่น ช่วยซื้อเวลาให้รัฐบาลยังคงเดินหน้าการใช้จ่ายได้โดยไม่ล้ม แต่ผู้แพ้กลับเป็นประชาชนทั่วไปที่ไม่มีสินทรัพย์มากพอ คนทำงานที่เงินเดือนถูกเงินเฟ้อกัดกร่อนทุกเดือน แต่ไม่ได้ถือหุ้น ไม่มีบ้าน ไม่มีทองคำ และไม่มี crypto พวกเขากำลังแบกรับต้นทุนที่แท้จริง เพราะราคาสินค้าไม่เคยลดลงตามนโยบายดอกเบี้ย ดอกเบี้ยต่ำในสายตาของคนทั่วไปอาจหมายถึงกู้บ้านได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าราคาบ้านปรับสูงขึ้นเร็วกว่าดอกเบี้ยที่ลดลง ผลสุดท้ายคือ บ้านแพงขึ้นอยู่ดี Melt-Up คือเกมแห่งเวลา สิ่งที่เรียกว่า Melt-Up คือการซื้อเวลาของระบบเศรษฐกิจ ให้ตลาดยังคงพุ่งขึ้นต่อไปอีกสักพัก เพื่อเลี่ยงการหักหัวลงทันที แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เหมือนการขับรถที่เร่งเครื่องไปข้างหน้า ทั้งที่รู้ว่าข้างหน้ามีโค้งอันตราย FED อาจคิดว่าพวกเขาควบคุมได้ว่าสามารถเบรกได้ทันเมื่อถึงเวลา แต่ประวัติศาสตร์เศรษฐกิจบอกเราว่าฟองสบู่ไม่เคยแตก อย่างที่คนคาดการณ์มันแตกเสมอในเวลาที่เราประมาทที่สุด ลองย้อนดูฟองสบู่ ดอทคอม ปี สองพัน หุ้นเทคโนโลยี พุ่งสูงเป็น สิบ เท่าในเวลาไม่กี่ปี ก่อนจะหายวับลงมาครึ่งหนึ่งในเวลาไม่กี่เดือน หรือวิกฤตซับไพรม์ปี สองพันแปด ตอนนั้น FED เอง ก็เชื่อว่าระบบยังแข็งแรง แต่เพียงไม่กี่เดือนหลังจากนั้นเลแมนบราเธอร์ก็ล้มลง Dual Mandate ภารกิจที่ย้อนแย้ง FED มีพันธกิจคู่คุมเงินเฟ้อให้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ และรักษาตลาดแรงงานให้แข็งแรง ปัญหาคือบางครั้งสองเป้าหมายนี้สวนทางกัน การลดดอกเบี้ยช่วยแรงงานในระยะสั้น เพราะธุรกิจมีต้นทุนกู้ยืมที่ถูกลง สามารถจ้างงานต่อได้ แต่ในระยะยาวมันทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้น ซึ่งไปกัดกินค่าจ้างที่แท้จริงของแรงงาน นี่คือความย้อนแย้ง FED กำลังบอกว่าเราต้องช่วยแรงงาน แต่ถ้าเงินเฟ้อพุ่งต่อเนื่องไปอีก สาม ปี จนถึง สองพันยี่สิบแปด อย่างที่พวกเขาเองคาดการณ์คำถามคือ แรงงานจะได้ประโยชน์จริง ๆ หรือไม่ หรือพวกเขากำลังถูกช่วยเพียงชั่วคราว แต่ต้องเสียมากกว่าที่ได้ เส้นแบ่งระหว่างการช่วยเหลือและการเสพติด สิ่งที่หลายคนกังวลคือ โลกกำลังเข้าสู่ ยุคของการเสพติดดอกเบี้ยต่ำ เหมือนคนที่เคยป่วย แล้วใช้ยาระงับอาการจนไม่สามารถเลิกได้ ทุกครั้งที่เศรษฐกิจเริ่มชะลอ FED ก็ลดดอกเบี้ย ตลาดก็ดีดกลับ นักลงทุนยิ้ม แต่หนี้สาธารณะสูงขึ้นเรื่อยๆ ราคาสินทรัพย์ถูกดันขึ้นสูง เกินมูลค่าที่แท้จริง และในที่สุดเมื่อถึงวันที่ไม่สามารถลดได้อีก ระบบอาจเผชิญ withdrawal shock หรืออาการขาดยา ที่รุนแรงยิ่งกว่าวิกฤตก่อนหน้า สิ่งที่ FED ทำไม่ได้หยุดอยู่ที่สหรัฐ เพราะดอลลาร์คือสกุลเงินหลักของโลก เมื่อ FED ลดดอกเบี้ย เงินดอลลาร์ไหลออกไปหาตลาดเกิดใหม่ รวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นักลงทุนต่างชาติแห่เข้ามาเก็งกำไร ค่าเงินบาทผันผวน ตลาดหุ้นไทย อินโดนีเซีย เวียดนาม กลายเป็นเป้าหมายของเงินทุนไหลเข้า แต่สิ่งนี้ก็คือดาบสองคม เพราะเมื่อถึงวันที่ FED กลับทิศอีกครั้ง เงินก็จะไหลออกอย่างรวดเร็ว ทำให้ประเทศเหล่านี้เผชิญวิกฤตค่าเงินและหนี้ต่างประเทศ เหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือวิกฤตต้มยำกุ้งนั่นเอง สิ่งที่น่าคิดคือเราเคยเจ็บมาแล้วจากวิกฤตฟองสบู่ แต่ตลาดการเงินก็ยังเลือกเดินเส้นทางเดิม เพราะแรงจูงใจในระยะสั้นมันรุนแรงเกินไป นักการเมืองต้องการเศรษฐกิจที่เติบโตในสมัยของตน นักลงทุนต้องการผลตอบแทนในไตรมาสนี้ ส่วนกองทุนก็ต้องการอัตราผลตอบแทน ที่ชนะตลาดไม่มีใครอยากเป็นคนที่เหยียบเบรกก่อนถึงโค้ง เมื่อเรามองภาพทั้งหมด FED กำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่เสี่ยงที่สุดในประวัติศาสตร์การเงินสมัยใหม่ พวกเขากำลังเลือกช่วยวันนี้แต่เสี่ยงพรุ่งนี้ คำถามคือในวันที่ฟองสบู่แตกจริง ๆ ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ เป็นนักลงทุนสถาบันที่มีแผนเฮดความเสี่ยง หรือเป็นประชาชนทั่วไปที่ถือเงินสด และเงินเดือนที่ถูกเงินเฟ้อกัดกินทุกวัน และถ้าโลกเข้าสู่ Melt-Up จริง ๆ มันจะเป็นการพุ่งขึ้นครั้งสุดท้ายก่อนร่วงลง หรือมันจะเป็นการเริ่มต้นระเบียบเศรษฐกิจใหม่ แบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.